วันนี้จะมาโชว์ผัดกะเพราเครื่องในไก่ครับ ตั้งกระทะเปิดไฟแรงครับ ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยเครื่องเทศครับ ผมตำพริกจินดาแดงกระเทียม พริกไทยขาวดีปลีครับ เพื่อรสชาติที่จัดจ้าน ผัดไปให้หอม ใช้ไฟแรงเลยครับ อย่าไปเบา ไม่ต้องเกรงใจใครครับ เริ่มหอมครับ ดีปลีโชกลิ่น ฉุนแล้ว พอฉุนแล้วนี่เลยครับ ตามด้วยเครื่องในไก่ครับ ตัวชูโรงของเรา ผัดเข้าไปครับ เน้นย้ำนะครับ ไฟแรง เน้นไฟแรงเลยนะครับ ผัดจนรู้สึกว่าเครื่องในเปลี่ยนสี ที่โดนความร้อนนะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนะ ชอบน้ำ เอาไปคลุกข้าว ก็ใส่นี่เลยครับ น้ำล้างครกครับผม แล้วก็อัดไปจนเดือดนะครับ จนสุก มาครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันครับ ตามชูรสก่อนเลย ชูรสครับ สำหรับผมชอบรสชาติของน้ำมันหอย ก็เติมน้ำมันหอย ผมเติมน้ำมันหอยนิดนึงครับ ช้อนหนึ่ง ไม่เติมเยอะ มาครับ เติมเลยครับ น้ำมันหอย ช้อนเดียวครับ เพื่อความกลมกล่อม ตอนนี้เดือดจัดนะครับ ถือว่าไฟแรงใช้ได้ ผัดจนมั่นใจนะครับ เอาให้สุกนะครับ เพื่อที่จะกัดแล้วไม่มีเลือดด้านในนะครับ เครื่องในไก่ เติมรสดีเข้าไปครับ ไก่หรือหมูก็ได้แล้วแต่ชอบ ขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับชูโรงเลยครับ เหล้าครับใส่เข้าไปดับกลิ่นคาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยังไงก็ไม่คาว ผัดต่อไปครับไฟแรง สุกหรือยัง เอาให้สุกนะครับ ชิมรสหน่อย ได้แล้วนะครับสำหรับผมรสชาตินี้ ถ้าใครชอบหวานใส่น้ำตาลนะครับ ผมไม่ทานหวาน เท่านี้โอเคแล้วครับ มาสุกดีแล้วครับ สุกดีแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ใบกะเพราครับ ผมนี่เอาจนน้ำหวดนะครับให้มั่นใจว่าสุก มาครับสุกแล้วก็ไม่รอช้าครับผมเติมใบกะเพราลงไป ตัวผมเองชอบนะครับกินกะเพราไฟแรงนะครับผัดจนกะเพราสุกนะครับ นี่หอมไปสามบ้านแปดบ้านต้องขอโทษด้วยนะใครที่ไม่รับประทานเครื่องในไก่นะครับ เห็นไหมครับพอใส่ใบกะเพราลงไปน้ำหายเลยนะครับ นี่คลุกข้าวร้อนๆนะครับ ทานเป็นอาหารเย็น หรืออาหารเช้าครับ มาครับสุกดีแล้วเตรียมตัวเสิร์ฟครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรา มาตักใส่จานกันครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ ผัดกระเพราเครื่องในไก่ใส่ดีปลีครับ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ โอเคนะครับผมเผื่อมีประโยชน์กับใครฮะสำหรับคนที่เพิ่งหัดทำกับข้าวเหมือนผมนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับ